ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากประหยัดงบนะคะ อยากมาหาสกินแคร์ใช้ที่แบบมีคุณภาพ แต่ไม่อยากแบบไปเสี่ยงต่อสารสเตียรอยด์นะคะ หลินแนะนำแบรนด์ Proyou เลยเป็นแบรนด์ที่หลินขายมาหลายปีแล้ว อันนี้ผลิตที่เกาหลี 100%ไม่ใช่แบบว่าสารสกัดนำเข้าแต่ว่าหลังกล่องเป็น Made in Thai ไม่ใช่เลย อันนี้ Made in Korea 100%เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะปลอดภัยต่อผิวระยะยาวไม่มีติดสเตียรอยด์แน่นอน ยังให้คุณภาพที่ชัดเจนด้วย สินค้าเขาจะมีproduct หลายลายมาก เพราะว่าแต่ละตัวเขาจะเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดนะคะ อย่างอันเนี้ยหลินเอามาขายแรก ๆ จะเป็นแอมพูจะมีทั้งหมด 7 สีคำว่าแอมพูคือมันเป็นหัวเชื้อ ความเข้มข้นมันจะมากกว่าเซรั่มมากกว่าครีมทั่วไปแต่มันบางรุ่นอาจจะใช้ยากนิดหน่อย แต่ว่าทาลงผิวหน้าทุกวันรับรองว่าไม่เสียแรงที่ทาเลยนะคะ ตัวแอมพูขวดเนี้ยกล่องหนึ่งจะมี 7 ขวดนะ อันเนี้ยจะมีหลายสี อย่างสีเนี้ยจะเรื่องในเรื่องของสเต็มเซลล์จากพืชจะช่วยให้ผิวแข็งแรงนะคะ ตัวนี้จะขายดีสุดเลยช่วงนี้สีนี้นะ เพราะว่าเหมือนคนไทยเริ่มจะไปติดสเตียรอยด์จากในแอปดำกันมาอะไรเงี้ย ก็จะมาฟื้นฟูที่สเต็มเซลล์กันเนาะ แล้วก็ช่วยให้รูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนนะคะ ตัวนี้เลย ส่วนสีที่ขายดีต่อมาจะเป็นสีม่วง เพราะว่าตัวนี้ลดฝ้ากระได้ดี เพราะเขาเป็น whitening arbutin นะคะ แล้วก็สีต่อมาที่ขายดีจะเป็นสี AC สูตรสิวค่ะ จะช่วยลดสิวลดหน้ามันได้ดีเลยนะคะ อันนี้เป็นสกินแคร์ในการบำรุงรักษาที่ผิวโดยตรง ทานควบคู่กับแอคโนที่มันปรับฮอร์โมนข้างใน มันจะช่วยให้แบบว่าหายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสีส้ม ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรอยสิวค่ะ ใครที่เป็นเรื่องรอยสิวเนี่ยกดสีนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่ผิวแห้งกร้านแต่งหน้าไม่ติดนะคะ นี่เลยไฮยาลูรอนนะคะ คือแบบดีทุกตัวทุกคน แล้วก็แอมพูเขาจะมีอีกสูตรก็คือโบท็อกตัวนี้ทาแล้วแบบผิวจะยกกระชับจะ firm จะแบบว่าเหมือนเราไปฉีดโบท็อกมาเลย ส่วนอันนี้อยากแนะนำนำเสนอ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้โพส present อะไรให้เลย มันเป็นแต่ว่ามันน่าใช้เลยนะสารสกัดคือมันเป็นกูต้าสดแล้วก็ผสม DNA จากรกปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยเขากำลังฮิตเนาะไอ้พวกแบบว่า เหมือนแบบอสุจิปลาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือแบบว่า วงการเกาหลีเขาฮิตมากเลยนะคะ แบรนด์ Proyou ก็จับมาทำก่อนใครเหมือนกันนะคะ มีไนอาซินาไมด์ที่ช่วยให้ผิวขาวใสด้วยนะคะ แล้วก็เน้นไปพวกกูต้าแล้วก็ทาแล้วคือผิวไม่แห้งเลย ตัวนี้บอกเลยว่าชอบชอบอยู่แล้วก็ชอบต่อนะคะ ตัวเซรั่มทองคำทำให้ผิวขาวใสเด่นก็ชอบมากๆเลยกับตัวนี้ ตัวนี้จะให้ผิวขาวใสแต่จะออกเงาเงาๆด้วย เพราะมันเป็นไข่มุกด้วยก็คือจะคนละ feel บางทีก็ทาคู่กันบางทีก็จะใช้ตัวไหนก็ใช้เลยได้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็อันนี้อะโวคาโดลดสิวลดหน้ามันนะคะ ลดสิวลดหน้ามัน ส่วนอันนี้จะเป็นสับปะรดเป็น whitening สำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่าย กลัวพวกใช้กูต้าแล้วฉันจะแพ้หรือเปล่านะคะ กดตัวนี้เป็นสับปะรดนะคะ อ่อนโยนที่สุดค่อยๆ รักษารอยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเซรั่มกูต้าที่อันนี้จริงๆก็ชอบนะ มันจะเป็นเนื้อน้ำนมโลชั่นคือดี แล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เวลาส่วนใหญ่ถ้าเราเลือกพวกเซรั่ม whitening มันทาแล้วมันจะผิวแห้ง มันจะทำให้ผิวพังไปใหญ่ เพราะฉะนั้นพยายามถ้าหลินบอกว่ามันดีก็คือดี แล้วก็อันนี้เป็นเรตินอล เป็นเซรั่มเรตินอลที่ดีมาก คือไม่แบบออกแดดวันรุ่งขึ้นไม่มีแดงไม่มีแสบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเจลมอยเจอไรเซอร์นะคะ แบรนด์ Proyou เขามีเยอะเนาะ <laughs> จริงๆแบบไอเนี้ยโฟมฟูเอาไว้ดีท็อกผิวก็ดีดีดีคือจริงๆอะแบบทำไมคุณหลินบอกดี มันดีทุกตัวจริงๆนะของแบรนด์ Proyou แล้วก็ทั้งร้านนะหลินก็คัดของมาในส่วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วไง แล้วก็อันนี้ eye cream นะคะ ที่เป็นแท่งแบบใช้ปาดง่ายแท่งละ300-400คุณ เนี่ยมาเลย หรือว่าเลือกไม่ถูกนะคะ ทักมาปรึกษาได้เลยเดี๋ยวหลินเลือกให้นะคะ ตามสภาพผิวใช้ตามงบที่เราไหวได้เลย